รีบตรวจสอบด่วนนะครับ รีบตรวจสอบด่วน ว่าต้องมีหนังสือรับรองนะครับ ค่ารักษาพยาบาลจากโรงพยาบาลต้นสังกัดหรือเปล่า ด่วนนะครับ ด่วนนะครับสำหรับผู้ใช้สิทธิ์นะครับ Cancer Anywhere หรือมะเร็งรักษาทุกที่ตั้งใจฟังนะครับ ด่วนและตั้งใจฟังนะครับสำหรับผู้ใช้สิทธิ์ Cancer Anywhere หรือมะเร็งรักษาทุกโรคตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็คือในเดือนหน้าที่จะถึงนี้นะครับ ณ วันนี้วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สิ่งที่ต้องแจ้งข่าวกันด่วนก็คือว่าในสิทธิ์มะเร็งรักษาทุกที่นั้นไม่ได้ยกเลิกก็ใช่ แต่ว่าจะครอบคลุมนะครับ เฉพาะในส่วนของรังสีรักษานะครับ แล้วก็เคมีบำบัด ฮอร์โมนนะครับ แต่ที่ยังคลุมเครือคือค่าใช้จ่ายในการตรวจสอบโรคหรือ investigation นะครับ ตรงนี้ยังไม่ชัดเจนอย่างเช่น ค่าตรวจเลือด ค่าแลบนะครับ ค่ายาอื่นๆนะครับ รวมถึง ซี ที สแกน หรือการตรวจเพื่อจะดำเนินการรักษาต่อไปเนี่ย เรายังไม่รู้ว่าผู้ใช้สิทธิ์เนี่ย Cancer Anywhere จะต้องชำระเอง เพราะฉะนั้นรีบตรวจสอบและอาจจะต้องมีการรีบไปขอใบส่งตัวจากหน่วยงานต้นสังกัดนะครับ ว่าจะต้องมีหนังสือส่งตัวนะครับ รับรองค่ารักษาพยาบาลจากหน่วยบริการต้นสังกัดหรือโรงพยาบาลนะครับ หรือส่วนงานที่ท่านใช้บริการ Cancer Anywhere อยู่ ผมเองในฐานะผู้ดูแลผู้ป่วยมะเร็งนะครับ ในฐานะสามีซึ่งดูแลภรรยาซึ่งป่วยมะเร็ง ก็จะไปขอหนังสือส่งตัว รับรองค่ารักษาพยาบาลจากหน่วยงานต้นสังกัดเช่นเดียวกันนะครับ ก็ฝากพวกเราได้พิจารณาตรวจสอบข้อมูลแล้วก็รีบดำเนินการซะ เพราะว่า หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะเริ่มต้นระเบียบปฏิบัตินี้แล้วนะครับ ก็ฝากส่งข้อมูลนี้ถึงผู้ใช้สิทธิ์ Cancer Anywhere ด้วยนะครับ เพื่อให้มีข้อมูลล่าสุดที่ตรงกัน ถ้าผมเองเพื่อนหนุนใจมีข้อมูลล่าสุดกว่านี้ ก็จะมาบอกกล่าวให้ทราบทันทีที่ทราบข้อมูลนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ป่วยและญาติ ก้าวข้ามผ่านทุกๆอุปสรรค และขอขอบคุณ สปสช ขอบคุณคณะแพทย์ ส่วนงานที่เกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็บุคลากรการทางการแพทย์ทุกท่านที่ช่วยเหลือดูแล ผู้เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของมะเร็งรักษาทุกที่ตลอดมา แล้วก็ขอขอบคุณที่ดูแลในส่วนของทั้งบัตรทองนะครับ แล้วก็การรักษาพยาบาลที่ดีจากสปสช แล้วก็กระทรวงสาธารณสุขไว้ณที่นี้ด้วย ขอบพระคุณครับ รีบตรวจสอบแล้วก็อย่าลืมนะครับ ไปขอหนังสือให้เรียบร้อย สวัสดีมีความสุขทุกท่านครับ